ไม่มีสาย small talk นี่คือผู้จัดการ บริษัท YouTube ของประเทศไทย mr.adisak thaneeniam เวลาคอมเมนต์ช่อง YouTube เข้าไป แล้วก็ไอ้ประเภทควย เข้าปาก นักร้อง กรุณาพิมพ์คอมเมนต์เข้าไปถ้าจะแซวนะ ถ้าจะแซวหรือจะให้เบอร์ให้อะไรนะ แล้วทีนี้ก็ค่อยไปขอโทษทีหลังนะ ในบรรดานักดูช่อง YouTube ทั้งหลายแหล่นะ เพราะว่าถ้ามีใครล้มแชมป์ได้ก็โอเค ช่อง YouTube ของผม mr.adisak thaneeniam อันดับหนึ่งของโลก แล้วก็วาดภาพอันดับหนึ่งของโลก นะนางโมโนลิซายังสู้ไม่ได้เลยนับภาษาอะไรนะ ผมขอบอกแค่นี้นะ ผมขอบอกแค่นี้